สวัสดีตอนเย็นครับผม264วันแล้วครับมาเก็บไข่กันดีกว่าครับมาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง1 2 3 4 5สองสาม1ก 12,13,14,15 16,17,18,19 20,21 2 2 2 3 2 4 2 5 26,27,28

45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66 67, 68, 69, 70 71, 72, 73, 74 75, 76, 77เจ 79, 80หเจ แปดสิเแิโอเคครับผมโอเคครับผมวันนี้รวมทั้งหมดได้82ฟองครับผมโอเคครับเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับไว้มาเก็บไข่กันใหม่ครับผมพรุ่งนี้บายบายครับ